ข้าวเสร็จแล้ว พ่อไปโยนทิ้งที่ลำธารฟักทองเลย เก็บกะลามาเยอะๆ คิดว่า ตอนโตอยากใส่ข้าวบูดและปลาร้าให้พ่อกินมั่ง พ่อบอกว่า พ่อจะไปตัดไม้ไผ่แล้วก็ให้ปู่ลอยไป ผมขอไปด้วยนะครับ ผมจะลาโรงเรียน ไปตัดไม้ไผ่กับพ่อ แล้วดูการพ่อตัดไม้ไผ่ตอนโตไป ผมจะได้ตัดไม้ไผ่ให้พ่อลอยไป พ่อลูกฟักทองบอกพ่อว่า พ่อครับ ผมได้เตรียมกะลาไว้ให้พ่อ ตอนพ่อแก่ ฟักทองผมจะได้เอากะลามาให้พ่อกิน เหมือนที่ปู่พ่อทำกับปู่ ผมจะโยนทิ้งแม่น้ำ พ่อได้ยินอย่างนั้นกอดลูกทั้งเสียใจ พ่อผิดไปแล้วลูก พ่อทำตัวอย่างที่ไม่ดีกับลูก ผมก็รู้แล้ว ตอนที่วันเสาร์ผมไปเดินเล่นที่ต้นไม้ เห็นพ่อเอากะลา เห็นพ่อเอากะลาให้ปู่กินข้าวบูด เสร็จแล้วค่ะ
เอาปรบมือให้กำลังใจหน่อยครับ แล้วคุณครูจะมีคำถามใครมีคำถามไหมครับ คนที่รับชมมีคำถามไหมครับ
อะไร
ยกมือแล้วก็ถามทีละคนครับ ถามคำถาม
อยากดูพ่อดูทำไมตอนไม่ไป
ทีนี้ เมื่อจะมีคำถามนะครับ คุณครูก็จะมีคำถาม เตรียมคำตอบนะครับ ฟังนิทานเรื่องนี้แล้ว นิทานเรื่องนี้บอกให้เรารู้อะไรเอาคนอ่านนิทานเรื่องนี้บอกให้เรารู้อะไรแล้วทีนี้คุณครูจะให้เพื่อนๆถาม
เรื่องนี้บอกให้เรารู้ว่าคนอื่นทำอะไร เราอย่าทำตาม เพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เรา เราอย่าไปทำตาม
เอาตบมือ ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำที่สอนให้ บอกดีแค่ไหนก็ไม่ดีเท่ากับการปฏิบัติดีให้เห็นนะครับเก่งมากลูก